จงทำดีจงทำดีกันเถิดผีหรือน้อง วอนขอร้องญาติสนิทมิตรทั้งหลาย มนุษย์เราไม่มีใครข้ามกันในเรื่องความตาย เราอยู่ไม่ได้ยาวยืนถึงหมื่นปี กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟัง กระผมอาจารย์หมีพัทลุงมาพบกันในรายการ เรื่องเล่าชาวใต้ครับ พิธีกรรมการแก้เหมรยของหนังตะลุงนะครับ คำว่าเบรยนี้ในภาษาสันสกฤต นั่นจะแปลว่าคำมั่นสัญญาครับ เป็นความเชื่อ ที่สืบทอดกันมายาวนานตั้งแต่สมัยอดีตกาลยุคโบราณครับ ใครมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับข้อง่ายอยากได้โชคลาภกินว่างปรารถนา ปรารถนาสิ่งใดนี่ก็จะบนบานซ่านกล่าวต่อครูหมอหนังตะลุงครับ เมื่อสมหวังสมปรารถนาแล้วนี่ก็จะรับหนังตะลุงมาทำพิธีการแก้เบรยแก้บนกัน ส่วนแถวแถวสุราษฎร์ชุมพรนี่ครับ ก็จะเรียกว่า รับหนังมารำแก้เรยเนี่ย เขาจะเล่งไป สำเนียงทางโน้นก็จะเรียกว่าเรยนะครับ อันนี้ การ แก้บนแก้เบรยนี่ครับ ความเชื่อตรงนี้นะครับนะ ก็แบ่งออกได้เป็น ไล่ไส้ของ อาจารย์หนังตะลุงนะครับแต่ละไส้นี่ก็จะมีความเชื่อแตกต่างกันออกไป นะครับพิธีกรรมการแก้เบรยตรงนี้ นะครับเพราะว่า หนังตะลุงนี่ครับมันก็มีลายไส้ อาทิเช่นว่า อาจารย์นั่งพร้อมน้อยตะลุงสากลนะครับศิลปินแห่งชาติของจังหวัดพัทลุงนะครับตามที่ได้สัมภาษณ์ นั่งพยักตะลุงสากลซึ่งเป็นลูกศิษย์ข้างแกล นะครับก็ได้บอกว่าอาจารย์พร้อมเนี่ย ได้กล่าวไว้ครับว่า คนที่จะแก้เบลยได้นั้นต้องบวชต้องเรียนเสียก่อนครับ นั่งที่บวชพระนั่งที่ไม่ได้บวชพระนั้นทำไม่ได้ อ่าแกเล่งไว้ปานนั้นนะครับ คราวนี้ สายของนั่งอาจารย์จรูญน้อยวัวไซนะครับซึ่งเป็น อาจารย์สอนอยู่ที่ วิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดพัทลุงนะครับ และเป็นที่ยอมรับของนักวิชาการในแวดวงของทางราชการก็ดี และก็ ทางวงการหนังตะลุงของภาคใต้ก็ถือว่าเป็นหนังบรมครูอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านอาจารย์จรูญน้อยหัวไทรท่านได้กล่าวว่าหนังที่จะแก้เบย นะครับแก้บนได้นั้นต้องผ่านการบวชการเรียนให้เป็นที่เรียบร้อย นะครับตรงนี้แกบอกว่า ใส่แล้วครับที่ว่าจะต้องผ่านพิธีการบวชพระ เพราะว่า คาถาในการแก้เบยบนเบยโอ้ตรงนี้ครับนะ มันได้มาจากในโบสถ์ตอนบวชพระนะครับ เป็นคาถาที่ ได้รับมาในพิธีกรรมตรงนั้นก็ได้นำมาใช้ ส่วนนั่งยิ่งนะครับท่านอาจารย์จรูญน้อยหัวไทรจากการที่ผมไปสัมภาษณ์ ตอนนั้นอาจารย์ก็ไม่ค่อยที่จะสบายเลยเลยครับผม ก็เกิดความ เป็นห่วงนะครับก็ไปเยี่ยมก็ได้พูดคุยกัน ก็ได้ถามอาจารย์ว่า อาจารย์แล้วนั่งยิ่งนี่แก้เบยได้ไหม อาจารย์จรูญน้อยหัวไทรท่านบอกว่านั่งผู้หญิงนี่แก้เบยไม่ได้ครับ ผมว่าแล้วใจอาจารย์จะนั่งผู้หญิงแก้เบยไม่ได้ อาจารย์จรูญน้อยบอกว่า นั่งหญิงที่แก้เบยไม่ได้นั้น เพราะว่าภิกษุณีคนแรกของโลกนั้น ซึ่งเป็นญาติของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ได้รับคาถาบทเนี้ย ก็เลย ผู้หญิงนี่แก้เบยไม่ได้นะครับ นั่นคือสายของอาจารย์จรูญน้อยหัวไทรนะครับอาจารย์ทวีพรเทพซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์จรูญน้อยหัวไทรก็จะมีความเชื่อที่เหมือนกันกับอาจารย์ นะครับอาจารย์กองฟ้าดาราศิลป์นี่ก็มีความเชื่อเช่นเดียวกันครับผม ส่วนทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอาจารย์ศรีพัฒน์ นะครับอาจารย์ศรีพัฒน์ซึ่งเป็นบรมครูทางด้านจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านอาจารย์ ศรีพัฒน์นี่ครับ จากการสัมภาษณ์ของนางศักดิ์เสรีสินนี่ บอกว่าสายของอาจารย์ศรีพัฒน์นี่ไม่ได้กำหนดครับว่า จะเป็นเด็กหรือผู้หญิงนะครับ สามารถที่จะแก้เบยและ ได้ทั้งเพศนะครับแต่ว่าต้องผ่านพิธีการครอบมือให้เป็นที่เรียบร้อย ในพิธีกรรมการแก้เบย ของในสายอาจารย์ศรีพัฒน์นี่ครับ ก็จะมีการถามนะครับหลังจากทำพิธีการแก้เบยเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการถาม เจ้าภาพนะครับว่าคาดหรือไม่ จ้างเจ้าภาพนี่ครับก็จะต้องตอบ เพื่อค้านรับนะครับ ว่าคาดแล้วนะครับ หากใครที่ว่ากลุ่มตะพุทธขึ้นมานะครับว่าไม่คาดที่นี่ ไม่ว่าเมาหรือว่าบานะครับ ก็จะต้องรับผิดชอบในการที่จะรับนั่งมาแก้เบ้ยกันไหมนะครับ อันนี้ระวังให้ดีนะครับเนี่ยครับตรงนี้แต่ว่าใครที่ว่าเมาเมาเฟื่อนเฟื่อนนี้ก็พอได้เสียการาดนั่งกันเลยครับ ส่วนสายของอาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิตจังหวัดตรังครับซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติของจังหวัดตรัง นะครับ ท่านอาจารย์ณรงค์นี่นะครับจากการสัมภาษณ์อาจารย์นะครับท่านอาจารย์บอกว่าถ้าได้บวชได้เรียนก่อนนั้นมันดีเพราะว่าตรงนี้มันเกี่ยวกับวุฒิภาวะนะครับ เหมือนกับโรราเนี่ยถ้าจะแต่งเคเนี่ยก็ต้องบวชต้องเรียนก่อน แต่สมมติว่า เจ้าป่าบนว่า ถ้าค่ายดินได้นี่จะรับนั่งเด็กชายกอ นะครับเด็กยิ่งข้ออายุเจ็ดแปดขวบนะครับแปดเก้าขวบก็ดี หรือจะเป็นนั่งยิ่งก็ตามแต่นะครับ ก็ถ้าค่ายดินได้แล้วนี่ก็จะต้อง รับนั่งที่ ได้กล่าวไว้มาทำการแก้บนครับ คือได้ทำตามสัญญา กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้บนไว้แล้วนี่ครับ ก็ถือว่าเนี่ยคาดเหมือนกันครับเพราะว่าได้แก้แล้ว นั่นคือท่านอาจารย์ณรงค์ได้กล่าวไว้ครับ ส่วนไส้ ของอาจารย์นครินทร์ชาทองกับจังหวัดสงขลา นะครับศิลปินแห่งชาติ จากการสัมภาษณ์ของ นั่งคุณปีประเสริฐรักวงศ์ครับ คุณปีประเสริฐบอกว่าท่านอาจารย์นครินทร์เนี่ยไส้ของอาจารย์นครินทร์เนี่ยไม่จำเป็นต้อง บวชพระนะครับ แก้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายและก็นั่งเด็กนี่ก็แก้ได้ครับ แต่นะครับต้องผ่านพิธีการกรอบมือ และการกรอบมือตรงนี้ครับ จะต้องผ่านการวินิจฉัยจาก วุฒิภาวะ จากท่านอาจารย์เสียโกนนะครับ ถึงจะได้ มอบ ประสิทธิ์ประสาทวิชาตรงนี้ นะครับเพราะว่าคาถาที่จะแก้บนแก้เบยเนี่ย ท่านอาจารย์นครินทร์เนี่ยเป็นคนมอบให้ไปเองนะครับ เท่ากับประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับโลกศิษย์แล้วก็ได้ผ่านการพิจารณาวุฒิภาวะไปแล้วนะครับไม่ใช่ออกฤาษีไม่เป็นที่ จะไปแก้เบยบนนี่ไม่ได้นะครับตรงนี้ ก็ ครั้งหนึ่งครับ ท่านอาจารย์นครินทร์นี่ก็ ไปเล่นั่งกันอยู่กับผีประเสริฐรักวงนะครับที่วัด โคกสมานอำเภอหาดใหญ่นะครับ ก็ไม่ขอเอ่ยชื่อว่านั่งไรกันแล้วกันนะครับในคืนนั้นก็ลืมมีดที่จะแก้บนครับ ถึงพิธีกรรมแก้เรื่อยแก้บนแล้วในนั่งนี่ลืมมีดครับ ฮ่ากันจบแมทกับคืนนั้น ปรากฏว่าไปได้มีดก้องมือปีครับ ไอ้มีดที่ก็ใช้ตัดปวดปีนั่นครับ ก็อาจารย์นครินทร์ว่าซาเล่แล้วนั่งเรานี่มันถ้าลืมมีดเนี่ยมัน มันเป็นเรื่องที่สำคัญ ก็เลยนำมาใช้ในพิธีการกรอบมือครับ ในพิธีกรรมการกรอบมือในสายของอาจารย์นครินทร์นะครับ ก็จะมอบรูปฤาษีพร้อมมีดแก่บนให้ นะครับนี่คือสายของท่านอาจารย์นครินทร์ชาทองศิลปินแห่งชาติจังหวัดสงขลา ในสายของอาจารย์ชินธรรมโคตนะครับ ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติของจังหวัดสงขลาอีกคนนะครับ เป็นสายของอาจารย์ครับดีล่วงนะครับ นี่สายฉบับโบราณมาเลยนะครับ จากการสัมผัสของ ลูกศิษย์เอกนั่นก็คือนั่งสวงครับ นี่ก็นั่งเด็กๆนั่งยิ่งนี่ก็สามารถแก้ได้ครับ ต้องผ่านพิธีการกรอบมือเช่นกัน กรณีในสายของอาจารย์กันทองล้อกับ ศิลปินแห่งชาติ จากการสัมผัสนะครับ ของอาจารย์สุภาพชุมยวงครับ ก็บอกว่า ได้ตั้งเพนนะครับ คือวันแก่เลยนี่ จะแก่วันไหนคือแก่ได้ทุกวันครับ วันไหนก็แก่ได้ พอกันไม่เคยเหลือกเลย แต่ก็บวชวันนัดแล้วถึงก็รับนั่งวันพุธนี่เลยเราอีไปแก่วันน้อยล่ะ อืมแล้วอีได้เล่นต่อเดยล่ะ ถึงอีไปแก่ หลังเที่ยงคืนเนี่ยคนมันรำคาญ แต่มาหยุดแก่เลยอยู่นี่พอกันแกแกแกไม่เกี่ยว คือคือให้รับนั่งที่เป็นนั่นคือว่าพาน อ่าถ้าพิธีกรรมพิธีการนี่ก็คือพอกันนี่แกไม่มีพิธีรีตองอะไรก็แกนี่แก บางที่แก ตัดเอากับหน้าบอด แล้วนั่งแกเลยแล้วเลยกาดไป แล้วนั่งแกเลยแล้วเลยกาดไป แต่บางงานนั้นแกก็เล่เลยว่า อ่ามัน สมควรจะแกผลือบางงานแกก็เล่นกลบสูตรเหมือนกัน อ่าบางงานถ้าไปดึกไปไรนี่ไปแกกลบสูตรหยุดใส่ละคนมันนี่เล่นั่ง แกก็มองเล่ตามความเหมาะสม ของบางงาน แกว่าก็บนรับนั่งนี่ ก็นี่นั่งไปแล้วนี่ลุดเลยแล้วนี่ แต่แต่นี่แต่ตั้งนี้ตั้งนั่นนั่นถือว่านั่งที่ไปแกเนี่ย มันต้องอ่ามันมันต้อง อ่าผ่านพิธีการกรอบมือแล้วว่าหันนี่ ไส้นั่งนะครับก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป เหมือนกับศาสนานั่นนะครับไทยพุทธคริสต์อิสลาม เราจะมีความเชื่อ หลักการปฏิบัตินี่แตกต่างกันออกไป แต่ทุกศาสนากับสอนให้คนเนี่ยเป็นคนดี ละเว้นความชั่วหนังลุงเราก็เหมือนกันเลยกับจุดประสงค์หลักนี้ เราก็ไปที่เดียวกันนะครับเป็นใจเดียวกัน แม้หลักการปฏิบัติความเชื่อนี้จะแตกต่างกันออกไปบ้างก็ไม่ปลือนะครับ เอ่อเหมือนกับเราหุ้งข้าวนั่นแหละครับ เราจะหุ้งกับไฟกับฟืน หรือว่าจะหุ้งกับแก๊ส หรือว่าจะหุ้งกับถ่านครับถ้าหุ้งข้าวสุกนี่ถือว่าผ่านก็โอเค คราวนี้กระผมจะก็หยิบยกขึ้นมาสักสายก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราจะหยิบยกสายที่เราไม่ได้เรียนรู้สายที่เราไม่ถนัดเนี่ยบางครั้งบางคราวเราก็ ไม่กล้าที่จะพูดเพราะไม่ได้เรียนรู้มากระผมเองเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์จรูญน้อยวัวไซ นะครับ ท่านอาจารย์ได้เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาแล้วก็ได้กรอบไม้กรอบมือให้กระผมมานะครับ การแก้บนหรือการแก้เบรยนี่แบ่งออกได้เป็นสองชนิดใหญ่ๆนะครับ หนึ่งนะครับ คือการบนเฉยๆหรือการบนแบบปากเปล่าพูดแบบเปรยๆอาทิเช่นว่าถ้าถูกเบอร์เนี่ย จะรับนั่งมาแลกกันสักคืน การบนแบบลอยๆแบบนี้เนี่ยก็เรียกว่าการบนแบบปากเปล่า ท่านอาจารย์จรูญน้อยว่าไส้ท่านได้บอกว่า เราไม่จำเป็นต้องมีพิธีการแก้ก็ได้ ในการบนลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วก็โบเตบนนี่ก็บางครั้งบางคราวก็ก็บอกว่าไม่ไม่ต้องแก้นะนั่งเออ อ่าผมไม่ใจบนไรผมเต่าเล่งเฉยๆนี่ อ่า พิธีการ พิธีกรรมตรงนี้นะครับ ส่วนมากแล้วในการปฏิบัตินี่เวลานั่งเล่นนี่ทางด้านเจ้าภาพก็จะจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ก็บนที่ก็ได้แล่งไว้เฉยๆ ต่อหน้าโรงนั่ง ก็ถือว่าคาดกันนะครับ อาจารย์จรูญน้อยว่าใจบอกว่าจริงๆแล้วมันคาดตั้งแต่ตอนที่รถนั่งไปถึงงาน เพราะว่าได้ทำตามสัจจวาจาที่ได้กล่าวไว้แล้ว นั่นคือบนรับนั่งก็นั่งไปนี่ถือว่าคาดกันแล้ว นี่คือการบนแบบปากเปล่านะครับ การนี้หนึ่งจุดสองครับ นั่นคือเหมรยครับเหมรยแบบธรรมดาครับ เหมรยแบบนี้เป็นการตั้งจิต อธิษฐานตั้งจิตตั้งใจในการบนบานศาลกล่าวต่อครูหมอนั่งจุดตูบจุดเทียน เอ่อนาอิง มีความตั้งใจในการบน ในการบอกกล่าวต่อกลุ่มหมอนั่ง อย่างตั้งใจ บางรายก็บนเฉพาะเจาะจง คณะนั่งที่จะรับมาบางคณะก็บนแบบไม่เฉพาะคณะนั่งคือนั่งไรก็ได้ นะครับ ว่าถ้าสำเร็จแล้วนี่จะรับนั่งคณะนั้นคณะนี้หรือไม่ไม่บ่งบอกนี่ก็ได้ครับ กรณีการแก้บนในการแก้เมยในลักษณะนี้นี่ครับในนั่งนี่ต้องทำพิธีการแก้บนแก้เมย ให้ทางด้านเจ้าภาพครับ กรณีในการแก้เมย แบบนี้นี่กับนั่งตะลุงแต่ละคณะนี่ก็จะมีพิธีกรรมไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้มันแล้วแต่ไส้เหมือนดังที่กล่าวมานะครับนะ กรณีอาจารย์นั่งที่สืบต่อต่อต่อกันมานี่กับบางคณะนะครับ ก็จะแสดงเรื่องรามเกียรติ์แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเสียก่อน นะครับหรือบางคณะก็นำ นิทานแนวโบราณ นะครับมาแสดงถวายครูหมอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะมีพิธีการแก้เรื่อยบนกันนะครับ บางคนนี่ก็ไม่ได้เล่นเรื่องรามเกียรติ์หรอกครับ แต่อาจจะเอารูปปลายหน้าบท มาว่ากลอนถึงเรื่องราวของการ บนบานศาลกล่าวในการแก้ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ เป็นการ ว่าบท และก็เข้าสู่พิธีการ ชุมนุมรูปและทำพิธีการตัดเมย นะครับ บางสายนะครับ เช่นสายของนั่งรุงกว่าจอมปูนปาน หรือว่านั่งครูโจน่านเท่าก็ดีกับ นั่งหนุกูลซ้อพิรม นะครับทโมดตรงนี้นะครับ ก็จะมีการออกรูปพี่มาสนทนากับรูปหน้าบอทครับ เพื่อที่จะพรีคำพูด ระหว่างเจ้าภาพกับครูหมอครับ ให้เจ้าภาพนี้ได้บายใจ พิธีกรรมตรงนี้นี่ ก็ไม่ก่อที่จะเห็นกันสักเท่าใดเลยนะครับมันเป็นพิธีกรรมโบราณที่ กระผมก็ได้เห็น ไม่มากสักกี่กนาแล้วครับ ซึ่งเป็นประเพณีที่เกือบที่จะสู้นายกันไปแล้วนะครับในการออกพี่ มา มาปรีคำพูดตรงนี้ กันนี้ เบลยที่สองครับนั่นคือเบลยอ้อครับ เบลยโอนี่คืออะไรล่ะครับ เบลยโอนี่คือการ บนบานศาลกล่าวต่อกลุ่มหมอนั่งต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างมีหลักฐานครับ นั่นก็คือโอ้เบลยเป็นหลักฐาน ซึ่งแตกต่างจากการบนปากเปล่า หรือว่าเบลยแบบธรรมดา ซึ่งมีแค่สัจจวาจา นะครับมีแค่สัจจวาจาอย่างเดียว แต่ถ้าเบลยอ้อนี่เรามีอ้อเบลยเป็นหลักฐานในการบนครับ ในการบนนะครับในพิธีการบนก่อน ในพิธีการบนแล้วก็อ้อเบลยนี่ครับ คนที่จะมาอ้อเบลยได้นั้นจะต้องเป็นหมอครับที่มีความรู้ต้องมีการผ่านการบวชการเรียน หรือว่านายนั่งที่ผ่านการบวชการเรียนการกรอบมือมาแล้วมาทำพิธีการอ้อเบลย อ่า อาทิเช่นว่าถ้าเราบนไว้ลูกเนี่ย สอบพยาบาลสอบตำรวจได้ครับ เราก็จะต้องมีมากมีพลูตูบเทียนดอกไม้อย่างละสิบสองครับ แต่ถ้าบนเกี่ยวกับการทุกกลุ่มโมตายายกลุ่มโมนั่งตะลุงนี่ก็จะต้องเพิ่มเล็บมือเล็บตีนเส้นผมใหญ่ปลา ชื่อวันเดือนปีเกิดใส่ลงไปด้วยครับ ทุกก็บางอ้อครับ ก็บนกันโดยความพยาบาทความเกียดแค้น ตรงนี้อาจารย์ณรงค์เคยเล่าให้ผมฟังอย่างค้นพองสยดสยองครับ ว่าครั้งหนึ่งท่านได้แก่เบยอ้อครับพอแก่เบยชายมีตัดอ้อนี่ครับลูกตาคนนี่ล้นลงมาเลยครับ สันนิษฐานว่าการบนเนี่ยคงจะบนกันโดยความเกียดแค้นและความเจ็บปวดอย่างสุดๆตรงนี้ เป็นเรื่องราวที่ประสบการณ์ กับผมเองได้ยินมากับผู้โดยตรง นะครับ การนี้การแก้เบลยนี่ครับ การแก้เบลยอ้อเนี่ย ก็จะต้องมีความละเอียดอ่อน กว่าเบลยอื่นๆนะครับการแก้เบลยอ้อนี่มันจะต้องยุ่งยากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่จะใช้ในการแก้เบลยอ้อนะครับ เราจะต้องมีตีทิพซ่องต้องมีซาดมีม้อน นะครับ แก้เสร็จแล้วนี่เราก็จะต้องนำไปฝาก ปลาเพลิงก็ดีนางธรณีนางคงคาก็ดีนะครับจะต้องทำให้เรียบร้อยสำหรับเลื่อยอ้อนี่เป็นเลื่อยที่อันตราย